อ่ะแกมีปีนขึ้นไปลูก ทำไมอ่ะ เชือกขึ้นไป ไปจับเชือกขึ้นไปช่วยน้องหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวก้อยให้น้องจับก่อน ถึงแตงโมยังคะ เฮ้ย ถึงแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวเราไปเล่นสไลด์ตรงนั้นดีไหม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแม่ดูเลโก้ก่อน เลโก้เล่นได้เปล่า เลโก้หยุดก่อนนะ โก้โก้หยุด โก้นั่งลงคะ อ่าได้ เลโก้นั่งได้ เลโก้เล่นได้ กอดอกนะคะ เด็กๆ อ่ะ แกมี่ไป อ่ะ แกมี่นั่งตรงกลางนี้ โอเค อ่ะ bye bye หน่อย bye bye อ่ะไปได้ แกมี่ไปเร็วไปพร้อมกัน นี่กอดอกเออ ก้อยไปแล้ว ว้าว เห็นไหม ดูดิ <laughs> จริงเหรอ อ่ะโก้ปะ เดี๋ยว แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวอ่ะโก้ลงใช่ไหมอ่ะโก้จับไว้ อ่ะไปดิลงไปเลย เอาจ้าไปแล้ว โอ๊ย มาเล่นทำอาหารกันปะ โอ๊ย แล้วก็ต่อยดิ ต่อย เอ้ย ต่อยดิ ดูดูอะไร อ๋อ เอาไป ขึ้นไปครับ ไม่ไปเล่นทำ มาดิ ขึ้นไป ขึ้นได้ไหม เอาลง โอเค สไลเดอร์นะ อะไรก็ลงดีๆก่อน ลงก่อน อุ้ย อึ๊บ อ่ะ เดี๋ยว อ่ะ นั่งลง นั่งลง นั่งลงดีๆดิ นั่งลงดีๆ นั่งดีๆก่อน เออ อ่ะ กอดอก ทำแบบนี้ เดี๋ยวก็ทำแบบนี้ ทำแบบนี้ เอามือ เอามือทำแบบ <laughs> เป็นไง
ไปลองดวนดูกัน
เออปะ เฮ้ย ไปเลเลโก้ครับ ไป ว้าว เออ อันนี้น่าจะเหมาะกว่า อัน อัน อันนู้นอะก้อยไม่กล้าลง โอ้ โอ้เลโก้ครับ โก้ครับอุ้ย เลโก้ดูลิง เข้าบ้านบอลแล้วครับ อุ้ย เข้าบ้านบอลแล้วครับ อ่า เล่นบ้านบอล โอ้โห โอ้โหเต้ดิเนี่ย โอ้ เบาปะ โอ้ หยิบเลย ใส่เลย ใส่เลย ใช่ นี่ไง นี่เลยก็ดู นี่ เห็นเปล่า เห็นเปล่า ก็เลโก้ครับ มาทางนี้ มาขึ้นทางนี้ ฮะ โอ้ขับรถอ่ะโก้ครับ ไหนบ๊ายบายด้วย พี่เด็กกำลังงงค่ะ ไม่รู้ อุ๊ย เลโก้มีปลาด้วย เลโก้ดูปลาสิ นี่ เลโก้ดูปลา อุ้ย อุ้ย มีปลาด้วยอ่ะ ปลาอะไรอ่ะ ปลาขึ้นไปหาพี่ก้อยกัน ขึ้นทางนี้ลูก โก้ครับ นี่พี่ก้อยอยู่นี่ครับ เลโก้ครับ เก็บให้ด้วยเหรอ เก่งจังเลย ไปเร็ว ไปหาพี่ก้อยกันเร็ว